วันนี้นะครับมีน้องวัชรพงศ์นะครับถามคำถามมานะครับว่า ถามคำถามข้อนี้นะครับว่าเทคนิเทียม เก้าสิบเก้า นะครับเดี๋ยวขอแก้ไขนิดหนึ่งนะครับเทคนิเทียมเนี่ย ตรง T ใหญ่ถูกแล้วนะครับแต่ว่า C เนี่ยต้องเป็น C เล็กนะครับอย่าลืมนะฮะ โอเคถึงจะเขียนถูกนะตามหลักการเขียนในวิชาเคมีนะครับ โอเคต่อนะครับสลายตัวโดยการปล่อยรังสีแกมมานะฮะ และมีการมีช่วงเวลาครึ่งชีวิตนะฮะ สามร้อยหกสิบนาที ถามว่านะครับ ค่านิดของการสลายตัวของ นิวเคลียสของธาตุนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับตัวนี้เราก็ใส่สูตรเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวจะพูดถึงการแทนค่าในสมการแบบง่ายๆก่อนนะครับแล้วก็จะอธิบายทีหลังนะ ตอนนี้สูตรว่ายังไงครับ แอล เอ็น สอง นะครับหารด้วย ค่าครึ่งชีวิตนะครับจะได้เท่ากับ ค่าคงตัวการสลายนะครับ โอเคซึ่ง แอล เอ็น สอง นะครับจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกเก้าสาม ส่วนค่าครึ่งชีวิตนะครับต้องแปลนะครับให้เป็นอยู่ในรูปของหน่วย เอส ไอ นะครับ ก็คือเป็นวินาทีนั่นเองนะครับก็คือสามร้อยหกสิบนาทีคูณกับหกสิบนะครับ ก็เป็นหน่วยวินาทีแล้วนะครับเท่ากับแลมดาเพราะฉะนั้นแลมดานะครับจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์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  สามสอง นะครับสามสิบสองนะเท่ากับแลมดานะครับ หรือจะเขียนให้เป็นรูปในรูปเศษส่วนนะครับจะเขียนว่า สามสิบสองนะครับ ส่วนด้วยหนึ่งล้านครับ นี่คือค่าแลมดา ซึ่งความหมายของมันก็คือว่า ในการนะครับในหนึ่งวินาทีนะครับ โอกาส ที่เจ้าตัว ธาตุเทคนิเทียมนี้จะปล่อยแกมมาออกมานะครับ จะมีอยู่สามสิบสองครั้งในหนึ่งล้านครั้งนะครับ แสดงว่า มันก็มีโอกาสน้อยใช่ไหมครับ คราวนี้เราลองคิดต่อดูนะครับว่า ยิ่งค่าครึ่งชีวิตเนี่ยนะมากๆครับ ส่วน แอล เอ็น สอง นี่เป็นค่าคงตัวอยู่แล้วนะครับ ค่าแลมดาครับค่าคงตัวการสลายยิ่งน้อยลงไปครับ หมายความว่า ค่าน้อยลงไปมากๆนะครับ โอกาสที่ภายในหนึ่งวินาทีเนี่ยจะสลายตัวก็มีโอกาสน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราสรุปได้ได้ว่านะครับ ยิ่ง โอกาสการสลายตัวนะครับก็คือค่าคงที่การสลายตัวนี่แหละนะครับยิ่งน้อยครับ เวลานะครับในการสลายนะครับ ก็คือค่า t ใหญ่นะครับยิ่งมากครับ ลองคิดในหลักความเป็นจริงดูนะครับว่า ถ้าโอกาสน้อยๆเนี่ยยิ่งใช้เวลามากนะครับกว่าจะสำเร็จได้นะครับ อย่างเช่นลองไปซื้อหวยดูนะครับอ่าหรือเป็นฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับลอตเตอรี่นะฮะ โอกาสที่จะซื้อให้มันถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับต่อให้น้องซื้อไปทุกงวดเลย โอกาสที่จะซื้อถูกรางวัลที่หนึ่งได้ใช่ไหมครับมันก็น้อยหรืออาจจะใช้เวลาทั้งชีวิตเลยก็ยังไม่ถูกใช่ไหมครับแสดงว่ายิ่งโอกาสน้อยนะครับ เวลายิ่งยืดยาวออกไปนะครับกว่าที่จะมีการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีได้นะครับ ตัวนี้นะครับการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีเนี่ยค่าครึ่งชีวิตตรงนี้นะครับเกี่ยวข้องกับสมการการสลายนะครับก็คือ n นะฮะเท่ากับ n ศูนย์ e ยกกำลังลบแลมด้า t ตรงนี้นะฮะ แล้วค่อยมากลายมาเป็นสมการนะครับของค่าคงที่การสลายตัวนะครับ จะมีวิดีโอที่สอนเรื่องพวกนี้ทั้งหมดนะครับใน channel นี้นะครับลองติดตามดูนะครับหวังว่าน้องวัชรพงศ์จะเข้าใจนะครับในข้อสอบข้อนี้อย่าง ถี่ถ้วนมากขึ้นนะครับถ้ายังไม่เข้าใจอีกก็เม้นมาถามกันใหม่นะครับขอบคุณที่ติดตามครับ